ทุกคนสวัสดีนะ เราจะมาเล่นเกมตุ๊กตากัน อย่างแรก ให้เอาผ้าห่มออก อย่างนี้ น้องขึ้นอย่างนี้ วันนี้เป็นวันหยุดนะทุกคน พับผ้าห่ม โอ้ย ด้าน นะทุกคน แล้วเราก็หยิบนมให้น้องกิน เสร็จแล้วก็ดู iPad น้องกำลังหยิบนะทุกคน โอ้ย เดี๋ยว เราเอานมใส่กล่อง นี่ทุกคน น้องเล่นเสร็จแล้ว น้องวางไว้นี่ ประตูนี่ก็ไม่เรียง เดี๋ยวทุกคน น้องใส่วิกก่อนนะ ทุกคน วิกมันหายไปแล้วอะ ตรงเนี้ยมันหายไปไหนไม่รู้อะ เมื่อกี้เรากำลังหยิบใส่อยู่เลยอะ งั้นให้น้องออกประตูก่อน ว้าย เหี้ย ตกใจแม่ สวัสดีครับ มาลูกมากินข้าว ปิดประตูห้องด้วย ครับแม่ โอ้ย อะไร บ๊ายบาย